Girl, you got me shook from the way your body looks. Got me riding hooks, got me feeling like a rook. I don't do it by the book, but for you I'll take a look. Don't know what your mama took, sweet and spicy like a cook, yeah. I'll keep it real, let's make a deal. Buy you a meal if you just let me feel. Get out your heels, grab on the wheel. Back to my place at the top of the hill. Don't have a guess, I know what's next. She need a fresh, I'll be back in a sec. Look at them legs, don't make me beg. Back to the room, let me show you my bed. Yeah, your body feels like taking on a drug. You got me feeling good, yeah, you got me feeling numb. Everything you do, I can't seem to get enough. You got me feeling good, yeah, you got me feeling numb.
เอาละครับกราบสวัสดีเหล่าผู้เล่น eFootball 2024 ทุกท่านด้วยนะครับผม Nut Noodles ครับแล้วก็ไม่ได้ทำคลิปเนี่ยนานมากๆนะครับเพราะว่างานส่วนตัวเนี่ยค่อนข้างยุ่งนะครับแล้วก็พบกับดาวรุ่งพุ่งแรงของเรอัลมาดริดครับก็กุลแลนั่นเองนะครับล่าสุดเนี่ยเกือบยิงได้แล้วเมื่อคืนโอ้โหลักไก่ยิงไกลนะครับก็ร่างนี้เนี่ยจะเป็นร่างอายุ 18 เนาะนะครับก็ playstyle เนี่ยจะเป็น goal poacher นะครับยืนกองหน้านะสำหรับอาดากุแลนะครับ แล้วก็การยืนตำแหน่งของอาดากุแลนะครับก็ยืนได้หมดเลยนะ <laughs> ไม่ได้ได้หมด คือว่าไอ้ฝั่งขวาเนี่ยยืนได้ทั้งกลางทั้งสูงเลยนะครับแล้วก็ตรงกลางเนี่ยยืนได้หมดเลยถือว่ายืนได้หลากหลายตำแหน่งมากๆนะครับแต่ว่า playstyle เนี่ยเป็น goal poacher แล้วก็หน้าที่หลักตอนเนี้ยไอ้การ์ดเนี่ยเป็นกองหน้านะครับก็เลยใช้ผมก็เลยใช้เป็นกองหน้าอย่างเดียวนะครับไม่ได้โยกไปทางอื่นเลยแล้วก็พลังสูงสุดของร่างนี้นะครับจะอยู่ที่ 95 นะครับถือว่าสูงพอตัวเนาะแล้วก็การหาช่องครับการหาช่องอยู่ที่ 90 นะครับ แล้วก็ball control 88 เลี้ยงบอล 87 แล้วก็ครอบครองบอล 88 นะครับ ส่งสั้นเนี่ยจะอยู่ที่ 82 นะ ผมใช้โค้ด booster อยู่นะครับ แล้วก็ส่งยาวเนี่ยจะอยู่ที่ 77 ครับแล้วก็มาด้านการจบสกอร์นะครับ จบสกอร์อยู่ที่ 87 เลยนะโหม่งบอลอยู่ 63 นะครับ น้องมันเป็นกองกลางมาก่อนนะ จะให้โหม่งเยอะก็ไม่ใช่นะครับ เล่นลูกตั้งเตะ 79 แล้วก็ปั่นโค้งอยู่ที่ 86 นะครับเดี๋ยวข้ามมาที่ความเร็วเลยนะครับ ความเร็วเนี่ยจะอยู่ที่ 79 นะครับ ก็ถือว่าโอเคแหละ ความเร็วค่อนข้างโอเคไม่ได้ช้านะครับ แต่ก็ไม่ได้ไวขนาดนั้นนะspeed ต้นเนี่ยค่อนข้างดีครับ 91 เลย ถือว่าโอเคอยู่ แล้วก็kick power เนี่ยอยู่ที่ 75 นะครับ jump 70 ครับ แล้วก็ความแข็งแกร่งของร่างกายเนี่ย 66 น้องตัวบางมากเลยนะครับ แล้วก็balance เนี่ยจะอยู่ที่ 86 นะครับ balance ถือว่าโอเคอยู่ครับแล้วก็มาในด้านของ stamina นะครับ stamina เนี่ยจะอยู่ที่ 75 นะครับ เล่นได้ไม่เต็มเกมแน่นอนครับ เอามาเป็น super sub ก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าหัวตั้งหน่อยเนี่ยเอาไปเป็นตัวจริงก็ได้นะ แล้วก็การใช้เท้าเนี่ยถนัดเท้าซ้ายครับ แต่ว่าขวาใช้ได้แค่ปานกลางนะ แล้วก็ไม่ใช้เท้าขวาเลยนะครับ เอาจริงๆ เล่นจริงมันก็ใช้นะ ไม่รู้จะมีไอ้ข้อจำกัดนี้ไว้ทำไมนะครับ แล้วก็ไอ้ฟอร์มเนี่ยก็จะเป็น standard ครับ การป้องกันอาการบาดเจ็บเป็น medium แล้วก็ต่อมาเดี๋ยวจะมาดู skill นะครับ skill เนี่ยก็จะมี double touch Marseille turn cut behind and turn soft control แล้วก็ปั่นโค้งนะครับ แล้วก็มี dribbling shot ด้วยนะส่วน skill ถัดมาก็จะเป็น one touch pass นะครับ turn pass จ่ายทะลุช่อง outside curler การใช้เท้าด้านนอกหรือปั่นไซก้อยนะครับ แล้วก็มี skill สุดท้ายคือ super sub นั่นเองครับ เอาละครับ แล้วก็มาถึงช่วงรีวิวนะครับณตอนที่ได้มาครั้งแรกอ่ะผมรู้สึกว่าผมไม่ได้คาดหวังนะ ว่าตัวเขาจะโหดอะไรขนาดนั้นนะครับ ด้วยอายุเนี่ยที่อายุของเจ้าตัวเพิ่ง 18 แล้วก็ค่าพลังเนี่ยอยู่ที่ 95 นะครับ ไม่ได้แบบดูดีอะไรขนาดนั้นน่ะแต่ว่าพอเล่นจริงแล้วเนี่ย ผมมีความรู้สึกว่าไอ้กูแลเนี่ยเขาหาช่องดีนะ หาช่องเนี่ยสูงถึง 90 เลยนะครับ จังหวะที่ทำเกมอะไรอย่างเงี้ยคือน้องเขาจะยืนดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็มีความคล่องตัวแบบหน่อยนึงอ่ะมันคล่องอยู่นะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านจบสกอร์นะครับ จบสกอร์เนี่ยถือว่าดูดีเลย มีความคมปั่นโค้งก็พอได้นะครับ แต่พอผมเล่นจริงๆเนี่ยผมรู้สึกว่าผมไม่มีดวงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ปั่นโค้งไม่ค่อยเข้านะครับ แล้วก็เรื่องของการหาช่องแล้วก็การจบสกอร์นะครับ น้องมันทำได้ดีเลย ตรงนี้ทำได้ดีมากครับเนี่ยหันมายิงนิดนึงครับเข้าไปแล้วครับ เรียบร้อยครับ ก็ค่อนข้างคมครับ ปกติเนี่ยผมจะเป็นคนที่ดวงซวยอย่างหนึ่งเว้ยคือหลุดเข้าไปในกรอบเขตโทษแล้วแม่งจะชอบติดเซฟไม่รู้ทำไมครับ แต่ใช้กุแล <laughs> แล้วนั้นได้สกอร์เฉยครับ แล้วก็ข้อดีอีกอย่างนะครับ ด้วยความที่ว่าไอ้ตัวกุแลเนี่ยมันเป็นกองกลาง แต่ว่าโดนนะอันเช่เนี่ยโดนลุงอันเช่จับไปยืนกองหน้าเฉยเลยนะครับทำให้เวลาชิ่ง 1-2 เนี่ยค่อนข้างที่จะชิ่งดีนะ แต่ลูกนี้นี่โหม่งเข้าได้ไงวะผมโคตรงงเลย <laughs> คือโหม่งมันน้อยแล้วก็จำน้อยนะครับ แต่ว่าผมได้ลูกโหม่งจากกุแลเนี่ย2ลูกเลยนะไอ้เท่าที่เล่นมาเนี่ยแล้วก็มีอีกหนึ่งจังหวะครับที่กุแลเขาทำได้ดีคือรับบอลปุ๊บพลิกยิงอย่างเงี้ยคือตัวเขาคล่องอยู่แล้วครับรับบอลไปพลิกยิงอย่างเงี้ย ทำให้เหมือนฟีฟ่าออนไลน์3นะครับที่เวลารับบอลเสร็จแล้วก็กิ้งกิ้งกิ้งหมุนม้วนยิงอะไรของมันนั้น <laughs> ประมาณนั้นนะครับลูกนี้กุแลทำได้ดี นี่ครับแล้วก็มาดูลูกโหม่งครับโหม่งได้เฉยครับสอดมาทำประตูซะงั้นฮะ นี่ครับ มันทำให้พอมันเข้าแบบเนี้ยผมรู้สึกว่าผมมีอีกทฤษฎีหนึ่งเว้ยถ้าตัวเปิดมันดีมันมี pinpoint cross อะ กองหน้าถึงจะโหม่งไม่ดีมันก็มีโอกาสเข้าหมดผมคิดอย่างนี้นะแต่อีกแบบหนึ่งผมก็คิดว่าไอ้ลูกเปิดเนี่ยมันแล้วแต่ดวงอ่ะ มันค่อนข้างเสี่ยงดวงอ่ะลูกเปิดนะครับและนี่ครับมาดูจังหวะท้ายเกมครับ super sub ทำงานครับนี่ครับอาดากูแลมันหาช่องมาแล้วครับน้องมันหาช่องดีจริงนะครับแล้วก็ยังไงปั่นไปอ้าวติดฟานไดเข้าประตูไปใช่ <laughs> คือคนมันจะได้มันก็ได้จริงๆเว้ยแล้วมันนาทีท้ายด้วยเนี่ยใช่ไหม เนี่ยบวก1นาทีนะครับ90บวก1ได้ประตูจากอเวโกครับสุดยอดจริงๆครับน่าจะเป็นเพราะดวงผมด้วยแล้วก็ super sub ของน้อง <laughs> นี่ครับมาดูจังหวะนี้ครับคือไอ้เท้าขวาเนี่ยมันใช้ได้ปานกลางนะแต่ผมเล่นจริงเนี่ยผมก็เอาขวายิงเข้าบ่อยเหมือนกันนะครับ รับบอลมาม้วนเรียบร้อยครับมันตินี่หลงไปแล้ว <laughs> แล้วยิงด้วยขวาครับสุดยอดจริงๆครับ super sub ฮะนี่ครับเดี๋ยวมาดู replay ครับได้บอลมาจากเลเอาครับแล้วก็ม้วนเรียบร้อยครับเนี่ยยิงด้วยขวาก็เข้าครับคือขวาเนี่ยมันค่อนข้างคมนะก็การจบสกอร์ก็สูงอยู่แล้วแล้วก็มี skill super sub ด้วยนะครับก็อาจจะช่วยได้นะแล้วก็มาดูจังหวะนี้ครับจังหวะพลิ้วกันสักหน่อยครับคือน้องเนี่ยตัวมันพลิ้วอยู่แล้วนะครับถ้าใช้ถูกจังหวะเนี่ยโคตรโหดเลยนี่นะครับ double touch ยังไงแล้วก็ปั่นโค้งๆเรียบร้อยครับโอ้โห คือตัวของน้องมันพิ้วจริงครับแต่ว่าผมไม่ได้ใช้เท่าไหร่ไงแค่นั้นเองนะครับก็มาใช้จังหวะนี้แหละ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับอาดากูแลครับบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยเด็ดดวงแน่นอนครับอาจจะอยู่ในระดับที่ดูดีนะไม่ได้อยู่ในถึงขั้นโหดอะไรขนาดนั้นนะครับข้อเสียก็มีครับก็คือความบางไอตัวของอาดาเนี่ยค่อนข้างบางนะครับก็เวลาจะเลี้ยงเนี่ยอาจจะโดนชนปิวได้มีแค่นั้นเองครับแต่ข้อดีเนี่ยก็ชิง one two ดีจบสกอร์คมนะครับแล้วก็จังหวะนี้โชว์ผิวหน่อย fake shot ไปแล้วก็ยิงด้วยซ้ายคมๆโอ้โห <laughs> fake shot และยิงครับสุดยอดจริงฮะ เอาละครับแล้วก็การรีวิวของผมก็มีประมาณนี้ครับเป็นตัวที่ค่อนข้างดูดีแต่ก็ไม่ถึงกับ OP นะครับถ้าเด็กมาดริดได้ก็น่าจะดีใจกันเพราะว่าน้องเนี่ยมันก็เหมือนกับดาวดวงเล็กๆในทีมอ่ะจริงๆคนที่ดูมาดริดเชียร์น้องเยอะนะ มันน้องมันเก่งครับเด็กมันมีของจริงอันนี้ยอมรับครับก็ไว้เจอกันในคลิปหน้าแล้วกันนะครับไว้เจอกันในการรีวิวข้างหน้านะยังไงก็ไปก่อนแล้วครับถ้ามีเวลาก็จะกลับมาทำแน่นอนไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ